วิธีทำตัวให้เป็นคนเด่นอย่างง่ายๆ โดยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์ วิทยานาควัชระ ถ้าใครถูกว่าเป็นคนอยากเด่น เขาคงไม่สบายใจนัก เพราะความหมายเหมือนดูถูกดูแคลน แต่มีใครบ้างเล่าที่ไม่อยากเด่น อาจจะมีบ้างแต่ก็น้อย เพราะส่วนใหญ่อยากได้รับการยอมรับ อยากได้ความรัก ความสนใจจากผู้คนในสังคมทั้งนั้น มีแต่คนอยากได้ อยากรับ แต่ไม่ค่อยมีใครเป็นผู้ให้ แล้วทำอย่างไรจึงจะได้รับสิ่งเหล่านี้ แล้วกลายเป็นคนเด่น มีคนอยากเด่นหลายๆคนที่พยายามทำตัวให้แปลกแตกต่างจากคนอื่น ทั้งการแต่งกาย ทรงผม กิริยาท่าทาง บุคลิกลักษณะ พฤติกรรม และวิถีชีวิต รวมทั้งการอวดรวย อวดเก่ง อวดสวย อวดหล่อ เป็นต้น ถ้าสิ่งที่ทำนั้นเป็นสิ่งไม่ผิดกฎหมาย ศีลธรรม และเป็นสิ่งดีก็จะได้รับความเด่นที่ดี แต่ถ้าสิ่งเหล่านั้นขัดต่อกฎเกณฑ์ กติกาสังคม หรือศีลธรรม ก็จะได้รับความเด่นที่ดับ มีกติกาง่ายๆ อยู่ข้อหนึ่งคือ คนที่อยากเด่นนั้นต้องมีความมุ่งมั่นว่าจะทำอะไรให้แตกต่างไปจากคนอื่น และควรจะเป็นในทางที่ดีด้วย เมื่อมีแรงบันดาลใจอย่างนี้แล้วก็จะเกิดจุดตั้งต้นที่จะดำเนินชีวิตต่อไปให้ถึงจุดหมายที่ต้องการ คือความเด่น ถึงตอนนี้คุณต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตบางอย่างของตัวเอง แต่ต้องเป็นไปในทางที่ดีขึ้น หลายคนอ่านถึงตรงนี้ก็บอกว่าฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้หรอก แม้จะอยากเด่นก็ตาม ก็เหมือนสอบตกไปเลย ยอมแพ้ดีกว่า บางคนคอยอิจฉาคนเด่นอื่นๆด้วย แต่ยังมีอีกจำนวนมากที่ยังเพิ่มแรงบันดาลใจต่อไปได้ เพิ่มศรัทธาในการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น คนที่มีศรัทธานั้นจะมีความสุข และได้ในสิ่งที่อยากได้ในบั้นปลาย ผมเชื่อและชอบกล่าวคำที่ว่า ศรัทธาคือการเชื่อในสิ่งที่คุณยังไม่เห็น และรางวัลแห่งศรัทธาก็คือการได้เห็นในสิ่งที่คุณเชื่อ เมื่อคุณเชื่อว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เกิดความเด่นได้ คุณจะได้เห็นความเด่นนั้นจริงๆ สิ่งที่อยากแนะนำให้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนเด่นก็คือการเปลี่ยนแปลงคำพูด เพราะมองเห็นได้ชัดและได้ผลชะงัดนัก คนทุกวันนี้พูดไม่เป็น พูดไม่เพราะ ทำให้คนไม่ชอบ ไม่สามารถเป็นคนเด่นได้ แม้จะเป็นคนเก่ง รวย สวย หล่อ หรือเป็นคนดีก็ตาม คำพูดเป็นสิ่งที่แสดงถึงวิถีชีวิตและลักษณะของคนคนนั้น บอกถึงสิ่งที่เขาสะสม บ่มเพาะในจิตใจของเขามายาวนาน ใครเป็นคนอย่างไรก็พูดอย่างนั้น เช่น คนชอบการพนันก็จะมองอะไรเป็นการพนัน และเรื่องการพนันอยู่บ่อยๆ บางคนโชคดี มีพ่อแม่ดี พูดเพราะก็จะได้พันธุกรรมดี หรือตัวอย่างการพูดดีๆ จากพ่อแม่ ทำให้พูดเพราะ บางคนต้องมาฝึกการพูดเอาเอง ตอนโตแล้ว จงรับรู้ไว้ด้วยว่า ลิ้นของคนเป็นสิ่งที่อยู่ไม่สุข ไม่เชื่อง ลิ้นจะทำให้คนเป็นคนผิด คนชั่ว หรือคนดีก็ได้ จึงต้องคอยระวังการใช้ปาก ใช้ลิ้นให้มาก ต่อไปนี้เป็นข้อแนะนำเพื่อฝึกการพูดเพราะๆ เช่น หนึ่ง พูดแต่สิ่งที่ดีๆ เกี่ยวกับคนที่เราคุยด้วย สิ่งไม่ดีของเขาห้ามพูด สอง หาเหตุอวยพร หรือให้พรเขาในระหว่างการพูด โดยอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาหรือเรานับถือเป็นผู้อวยพรเขา สาม ห้ามพูดคำหยาบเด็ดขาด คำเดียวก็ไม่ได้ หลายๆคนชอบพูดคำหยาบกับคนสนิท ซึ่งไม่ถูกต้องเลย ถ้าพูดแล้วจะเคยปาก เอาคำหยาบออกได้ยาก ฉะนั้นไม่พูดคำหยาบเลยจะดีกว่า สี่ ลองนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ ขอให้มาอยู่ในตัวเรา เพื่อเราจะได้ไม่พูดหยาบและพูดเพราะมากขึ้น บางคนที่เป็นชาวคริสต์ เขาจะนึกถึงพระเจ้าเสมอๆ เวลาพูด ทำให้พูดหยาบน้อยลง โดยขอให้พระเจ้าช่วยเขา ชาวพุทธอาจนึกถึงพระพุทธก็ได้ ห้า จงเรียกชื่อคนด้วยเสียงที่สุภาพ นุ่มนวล และให้ใช้คำนำหน้าว่าคุณให้เคยปาก อย่าเรียกใครว่า นี่นี่ หลายคนจิตใจดี แต่พูดไม่เพราะ เสียงห้วนห้วนจึงไม่มีคนชอบ หก ระวังอย่าให้ลูกเล็กๆ พูดคำหยาบ เพราะเขาจะเลียนแบบอย่างจากคนเลี้ยง เจ็ด อย่าลืมหาโอกาส เวลาพูดกับใครก็ตาม ให้บอกว่า เขาน่ารักมาก แล้วคนคนนั้นจะเป็นคนน่ารักมากขึ้น มากขึ้น ทั้งที่ในขณะนั้น เขาอาจจะเป็นคนไม่น่ารักก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน แฟน หรือลูกหลาน หรือพ่อแม่ สามีบางคนพูดหยาบ ชอบด่าภรรยา แต่พอภรรยาพูดชมว่า สามีเป็นคนน่ารักบ่อยๆเข้า สามีเลยด่าไม่ออก หยุดด่าไปเลย หันมาดีกับภรรยามากขึ้น แปด เมื่อใครพูดไม่ดีกับเรา อย่าตอบเขาด้วยคำหยาบ แต่จงพูดดีๆ เพราะๆให้ตรงข้ามกับคำพูดของเขา และจงหาโอกาส อวยพรเขาด้วย เขาจะชะงักคำพูด เหมือนตกใจ และเลิกพูดหยาบกับเรา บทส่งท้าย จงเป็นคนเด่น โดยการตั้งใจพูดดีๆกันเถิด ไม่ต้องลงทุน ไม่เปลืองเงิน และไม่ยากเลย จงตั้งใจ เชื่อเถิดว่าคุณทำได้ คุณพูดได้ แล้วคุณจะได้เห็น ในสิ่งที่คุณเชื่อ คือความเด่นที่คุณอยากได้ จงเชื่อเถิดว่า ความเด่นอยู่แค่เอื้อมมือจริงๆ